ากฏว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้มีการเสนอยติเอาไว้ อยู่ในวาระด้วยนะ ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้โดยคุณสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสสกระบี่พรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
ได้เสนอยติด่วนขอให้สภาพิจารณา MOU 43 MOU 44 ฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าในสภาวันนี้ หลังการประชุมรับทราบรายงานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เสร็จ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะต้องเป็นวาระไอ้เรื่องนี้ คุณไชยาพรหมมาท่านรองประธานสภาทำหน้าที่ประธานในขณะนั้น ก็ได้มีการบอกว่าที่ประชุมกันมาพอสมควรแก่เวลาแล้วปิดประชุมเลย
ตอนกี่โมงนะบ่ายสาม
บ่ายสาม
ของกองทุนพัฒนา
ทั้งที่ตอนนั้นยังไม่มีปัญหาองค์ประชุมนะไม่มีใครเสนออะไร
นะครับขอบคุณ
เอ้า
บรรดาสมาชิกก็งงเฮ้ย
ฮะ
ว่าจะพิจารณายติด่วน MOU 43 MOU 44
แล้วนะครับก็ปิดประชุมครับ
อ่ะ
เอ้า
นี่คือเวลาประมาณบ่าย 3 โมงฮะ
ปิดแล้ว
เลิกลักเลิกลัก
งง
สมาชิกเลิกลักเลย
ท่านประธานลงไปแล้ว
นะ
อะไรวะจบแล้วเหรอ
งงกันทั้งห้อง แล้วก็มีภาพบรรยากาศในห้องฮะเนี่ยปิดแล้วไปแล้ว
ไป
แต่ในสภายังไม่จบเพราะว่าเอ้าทำไมประธานปิดก็จับกลุ่มคุยกัน <laughs> เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
คุณไชยาพรหมมาฮะ ก็ได้กล่าวว่าเหตุสั่งปิดเพราะได้รับการประสานจากวิปรัฐบาล หารือกับวิปฝ่ายค้านแล้วหมดวาระรับทราบแล้วก็ปิดตนก็ทำตามที่แจ้งมา เห็นไหมผู้สื่อข่าวเอาวิปรัฐบาลวิปฝ่ายค้านเขาบอกว่าไม่ทราบเรื่องการปิดประชุมตกลงกันแล้วจะมีการคุยกันต่อเรื่อง MOU 4344 คุณไชยาบอกว่าไม่รู้ ไม่รู้ก็ทำตามข้อตกลง เฮ้ยมีด้วยเหรอ
ก็คุณวิสุทธิ์ ไชยณรุณประธานวิปท่านยังบอกเลยว่าไม่ได้สั่งปิดไม่รู้เหมือนกันว่าปิดทำไม
ส่งรหัสผิดหรือเปล่า หรือยังไง
ท่านประธานวิปรัฐบาลยังงงเลยอ่ะ
แต่ปรากฏว่าฝ่ายค้านนะ มีทั้งพรรคส้มพรรคประชาชนนะแล้วก็พรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
ได้มีการร่วมกันแถลงข่าวหลังจากประธานปิดกระทันหันเนี่ย นะ เพราะว่าญัตตินี้เสนอโดย
ภูมิใจไทย
สสภูมิใจไทย
คุณสฤษดิ์
แล้วก็เพิ่งไปรับหนังสือจากประชาชนที่จะผลักดันให้พิจารณายกเลิก MOU 4344 ก็จะได้ใช้โอกาสนี้อภิปรายในสภา
อ๋อนอกสภาเมื่อกี้ใช่ไหม
ก็ปรากฏว่าสั่งปิดนะฮะ
อะไรเนี่ย
ก็มีการแถลงฮะ เนี่ยอันนี้คุณ แนนนะคุณณัฐพงษ์เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็คุณชัยชนกชิดชอบคุณประกรณ์วุฒิ
อืม
นะ บอกว่านี่มันบรรจุเป็นเรื่องด่วนตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว แล้วภูมิใจไทยก็ลงชื่อเสนอ
ค่ะ
นะอันนี้คุณประกรณ์วุฒิเนี่ยช่วยอธิบายด้วยนะ น่าสนใจไหมความสัมพันธ์ระหว่างพรรคส้มกับพรรคภูมิใจไทย
อืม
หลังมาร่วมงานกันแล้วเนี่ย มันยิ่งทำให้ถ้าเกิด คุณอุ๊งอิ๊งพ้นตำแหน่งไป
ค่ะ
นะที่ภูมิใจไทยประกาศที่พรรคส้มประกาศพร้อมยกมือให้ใครก็ตามที่
ค่ะ
ให้ไปทำแก้รัฐธรรมนูญแล้วยุบสภานี่นะ พร้อมยกมือให้เป็นนายก
มีสัญญาณแล้วนะ
ไม่รู้สิคนมันพอร่วมงานกันแล้วเนี่ย
เข้าขาเหรอ
ไม่รู้เข้าขาหรือเปล่าเนี่ยแต่ยืนติดกันอะ นะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการต่อรองการเมืองไงถ้านายกพ้นนะแต่ประเด็นเนี้ย เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยนะ คุณแนนก็แถลงคุณชัยชนกก็แถลง นะบอกว่า ทำแบบนี้ได้อย่างไรนะฝากเป็นข้อความไปสู่รัฐบาลและประชาชน ความจริงเนี่ยมันทะลักออกมาแล้วตอนนี้ มันมีปัญหาเขื่อนมันแตกแล้วท่านไม่สามารถปิดบังได้ ก็ต้องให้พูดในสภาอันทรงเกียรติ เพื่อให้หาแนวทางที่ดีที่สุดแล้วฝากบอกรัฐบาลว่าอย่าฝืน
แตกแล้ว
สำหรับประชาชนเราต้องสามัคคีกันอดทนไม่ยอมแพ้
ท่าน
นะไม่มีใครต้องการที่จะเห็นการรัฐประหาร
ในเวลานี้ได้
นะเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย
ได้หรือไม่ผมว่าวันนี้เขื่อนแตกแล้วครับไม่ว่าท่านจะพยายามใช้อำนาจท่านในทางใดท่านไม่สามารถปกปิดสิ่งที่กำลังออกมาในเวลานี้ได้ ไม่ว่าพวกผมจะสามารถพูดในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ได้หรือไม่ตั้งกรรมาธิการได้หรือไม่มีพี่น้องประชาชนที่รักชาติในทุกระดับทุกหน่วยงานที่มีข้อมูลมีความรู้มีความสามารถ และพร้อมที่จะนำเสนอข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องราวทุกอย่างตั้งแต่ตอนเรื่องนี้เกิดขึ้นและก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น ผมอยากฝากไปบอกทางรัฐบาลครับว่า อย่าฝืนเลยครับสำหรับพี่น้องประชาชนครับผมอยากจะบอกว่า อยากให้พวกเราสามัคคีกันไว้ และอดทนอย่าเพิ่งยอมแพ้ ผมว่า พวกเราทุกคนไม่มีใครต้องการที่จะเห็นการรัฐประหารหากเป็นไปได้ผมว่าวันนี้เขื่อนแตกแล้วครับ
พูดยังไง
ไม่อยากเห็น
พวกเราทุกคนไม่อยากเห็นการรัฐประหารหากเป็นไปได้
อืม
คือถ้าหากเลี่ยงได้หากเป็นไปได้ไม่อยากให้เกิด แต่มันจะเกิดหรือไม่เกิดมันไม่ได้อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งไง
อืม
มันต้องมีเงื่อนไขไง
ใช่ต้องมีเงื่อนไข
ใช่ไหม แต่ปัจจุบันมันมีเงื่อนไขหรือเปล่าล่ะ ดีที่สุดก็คือก็ต้องใช้กลไกตามระบบที่มีอยู่ให้เต็มที่ ให้เกิดประโยชน์รูปธรรม